เอ่อป่านเนี่ยก็จะเป็นคนที่ขี้โรคนะคะ แล้วก็เป็นโรคภูมิแพ้อย่างหนัก ซึ่งจะต้องอยู่แต่ในห้องห้องแบบห้องเปล่าๆสะอาด แล้วก็ป่านเนี่ยไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ เพราะว่าออกไปเนี่ยก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไรเงี้ยค่ะ พ่อแม่ก็เลยไม่ให้ออกไปไหน ให้อยู่แต่บ้านอย่างเดียว เรียนก็ไม่ได้ไปเรียนใช่เรื่องนี้เนี่ยจริงๆ ถ้าใครไปดูแล้วเนี่ยจะบอกว่ามันเปลี่ยน character ไปเลย ถามว่าเปลี่ยน character ยังไงเนี่ยต้องไปดู แต่ว่ามันเปลี่ยนจริงๆ แล้วก็เป็นบทที่ตันอยากได้จริงๆค่ะ เป็นเด็กผู้หญิงที่อ่านการ์ตูนแล้วก็ชอบเกี่ยวกับคอสเพย์ชอบแต่งตัวเหมือนการ์ตูนอะไรเงี้ยค่ะ เหมือน เขาอยู่ในห้องเปล่าๆเนี่ยเขาก็จะมีจินตนาการของเขาตลอดเวลา ใช่ ใช่ค่ะ พี่เพื่อนนี่เห็นตันตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย ตั้งแต่แบบเล่นหนังช่วงช่วงแรกๆเลย ก็ดีค่ะพี่เพื่อนเขาก็น่ารักอืม เหมือนเดิมเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเรื่องก่อนที่ตันเล่นกับพี่เพื่อนเรื่องนั้นเนี่ยเราจะใช้บทเอ่อแบบอิมพอไว้หน้ากล้องมากกว่า แต่เรื่องนี้เรามีบทเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้เรื่องเดียวอะค่ะ นอกนั้นก็เหมือนเดิมทุกอย่าง ใช่คือเอ่อต้องเล่าพื้นเพนิดนึงว่าป่านเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับต้น คือเป็นเพื่อนสนิทคนเดียวด้วยกับต้น ต้นเนี่ยจะคอยช่วยป่านทุกอย่าง แต่มีวันหนึ่งต้นหายไป แล้วต้นเนี่ยอยู่ตรงข้ามบ้าน แล้วเหมือนกับว่า แมวเนี่ย คือ ป่านเนี่ยมีเพื่อนคนเดียวคือแมวที่แบบ แมวแบบมาจากไหนก็ไม่รู้อะค่ะ แต่ว่า เขาก็มาวนเวียนอยู่แถวๆบ้านอะไรเงี้ย แล้วปรากฏว่าแมวเนี่ยกระโดดข้ามรั้วเข้าไปบ้านต้น ป่านก็จะเข้าไปช่วย ก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้น ฉากประทับใจเหรอคะก็คงเป็น คงเป็น ฉากที่อยู่หน้ากระจกอะค่ะ อยู่หน้ากระจกแต่งตัวเป็นคอสเพย์ความรู้สึกตาในการเล่นเนี่ยมันมีหลายความรู้สึกมากเลย ทั้งความคิดแปลกๆ ทั้งแบบความรู้สึกที่ป่านมีต่อแม่ ทั้งแบบ ความคิดที่แบบ มันมันไม่น่าจะคนคนปกติธรรมดาไม่น่าจะคิดได้อะไรเงี้ย แต่ผู้หญิงคนนี้คิดได้อะไรเงี้ย คือมันมีหลายอารมณ์ใช่ค่ะ คือความที่ป่านไม่เคยออกไปข้างนอกเลยนะคะ ไปเจอบ้านของพี่นกเนี่ยก็จะแบบ เป็นบ้านแปลกๆ แค่โอเคเจอบ้านธรรมดาปกติก็จะไม่เป็นไร ตัวป่านเองก็จะตัวป่านเองก็จะรู้สึกแปลกแล้ว แต่ว่านี่กลับไปเจอบ้านที่แปลก ซึ่งมีแต่สัตว์เต็มไปหมดเลย แล้ววันนั้นก็เป็นคืนฝนตกด้วย ซึ่งก็แบบทำให้แบบน่ากลัวมากๆสำหรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่จะเข้าไปบ้านแบบใครก็ไม่รู้อะค่ะ จุดประสงค์ของเราแค่ไปตามหาแมวเท่านั้นนะคะ เราไม่ได้คาดคิดว่าเราจะเจออย่างอื่นอะไรเงี้ยอืม ก็ตาลคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่ ค่อนข้างที่จะแบบแหวกแนวไปจากหนังเรื่องอื่นของเมืองไทย ไม่ค่อยมีใครได้ทำหนังแบบนี้เท่าไหร่นะคะ มันจะแสดงออกถึงความเป็นคนคนหนึ่งความคิดของคนคนหนึ่งที่แบบเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเราได้พี่นกมาเล่นด้วย ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ